สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกลมกิตเกม ช่องที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสนุกสนานจากการท่องเที่ยว การเล่นของเล่น และการดูแลสัตว์เลี้ยง วันนี้เราจะมาเล่าถึงเด็กๆไปเที่ยวเมืองซัวเถา กินอาหารอร่อยๆกันต่อจากตอนที่แล้วครับ กลมกิตเกมวันนี้ขอพาทุกคนมาเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นไปด้วยมนต์เสน่ห์เก่าๆ และกลิ่นอายวัฒนธรรมจีนแท้ๆ ที่ผสมผสานความเป็นตะวันตกไว้อย่างงดงาม ที่นี่คือเสี่ยวกงหยวน หรือที่คนไทยรู้จักกันว่า ย่านเมืองเก่าซัวเถา Shantou Old Town ครับ ญาติของกลมกิตเกมมารับกลมกิตเกมที่โรงแรมตอนเช้า ซึ่งไปถึงเวลาประมาณ สิบโมง และใช้เวลาขับรถประมาณ หนึ่งชั่วโมง ได้ยินว่าที่เสี่ยวกงหยวนนักท่องเที่ยวจะมาเยอะมาก แต่พอไปถึงแล้วคนไม่มากอย่างที่คิด อาจจะเพราะเวลาช่วงที่ไปเป็นช่วงเช้าด้วย ร้านค้าก็ยังเปิดไม่มากนัก มีร้านค้าท้องถิ่น คาเฟ่เก๋ๆ ร้านขายของเก่า ของสะสม และร้านขายขนมพื้นเมืองที่เปิดมาหลายสิบปี เดินชมไปเรื่อยๆ ก็จะพบโซนศิลปะ สตรีทอาร์ต และร้านกาแฟบรรยากาศวินเทจ ที่ตกแต่งด้วยของเก่าสะสมจากยุคปู่ย่าตายาย มุมถ่ายรูปเพียบครับ ใครชอบแนวแชะและแชร์ไม่ผิดหวังครับ เสี่ยวกงหยวน เป็นต้นแบบของถนนเยาวราชของบ้านเรา เป็นย่านเมืองเก่าที่เคยรุ่งเรืองมากในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ เพราะซัวเถาเคยเป็นเมืองท่าที่เปิดให้ค้าขายกับต่างชาติ ที่นี่จึงเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์ตะวันตกผสมจีน หรือที่เรียกว่าฉีโหล อาคารแบบโคโลเนียลทรงสูง มีระเบียงยื่นออกมา เดินตรงไปไหนก็ดูมีเรื่องเล่าสวยคลาสสิกมากๆ เหมือนเดินอยู่ในเซี่ยงไฮ้ยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ จุดเด่นที่สำคัญของเสี่ยวกงหยวนคือวงเวียนเล็ก ซึ่งรายล้อมด้วยอาคารโบราณสีอิฐสวยงามมาก เป็นเหมือนแลนด์มาร์คที่ใครมาเที่ยวต้องแวะถ่ายรูป เช็คอิน บรรยากาศเหมือนย้อนกลับไปเวลาช่วง หนึ่งร้อย ปีก่อน อาหารที่นี่ก็น่าสนใจมากๆครับ โดยเฉพาะขนมท้องถิ่นซัวเถา ขนมแป้งกรอบไส้ถั่ว และน้ำเต้าหู้ไส้ถั่วแดง ร้านเก่าๆที่ขายมาหลายรุ่นก็ยังคงเปิดขายอยู่ กลมกิตเกมก็ไปซื้อไอติมกินกัน
ไอติมช็อกโกแลต
เกมเอาอะไรเกมเอาอะไร
กินเอาช็อกโกแลตอ่ะเกมเอาไอติมกินเอาไอติมช็อกโกแลต เอาละ งั้นเอาตังค์หมด
เป็นช็อกโกแลตเลยไหมนักกิจ
เกมกินแล้วว่ามันมันละลาย
ไอของเกมน่ากิน
差不多要记录啊，差不多记录啊，哎，那也差不多记录啊。
<laughs>
เอามา
你当然来了，你再口啊哈。
ของกอมรสอะไรแตงโมฮะ
เกมเหมือนอะไรอ่ะ
อร่อยไหมของเกมอร่อยไหม
เกมของเกม
就一杯 milk tea，不要不要不要。那我请你吃那个中中餐中餐，等一会儿再说，等一会儿再说。不要抢不要抢，小孩。不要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 。
อะไรอ่ะ ก็กดไปเป็นนมสด
ใครที่อยากซึมซับกลิ่นอายวัฒนธรรมจีนแท้ๆ เสี่ยวกงหยวนคือคำตอบครับ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ความเก่า แต่เต็มไปด้วยชีวิต ความมีเสน่ห์ และความอบอุ่นแบบบ้านๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับทริปซัวเถา เมืองเล็กที่น่ารัก เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และของกินอร่อยๆ ถ้าใครอยากสัมผัสจีนในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ซ้ำใคร ไม่วุ่นวาย แนะนำเลยครับว่าต้องมาซัวเถาสักครั้งหนึ่ง ในคลิปหน้ากลมกิตเกมจะพาไปเดินห้างที่ซัวเถาต่อและกินของอร่อยๆกัน ก่อนเตรียมตัวกลับเมืองไทยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกลมกิตเกมของพวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทั้งสนุกและมีประโยชน์ในครั้งหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ